สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวอัจจารีศรีดาดีค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐริกาบุญถมค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนกลุ่มผู้ปฏิบัติงานตำบลหนองตะคอง อำเภอด่านซ้าย จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เป็นผู้ปฏิบัติงานภายใต้โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิด ด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี ค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปพบกับนักปราชญ์เพื่อทราบประวัติความเป็นมาของตำบลหนองตะคองค่ะ ไปกันเลย
กันเลย
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของคุณตาทองใบขาขันมณีแล้วนะคะ ผู้เป็นปราชญ์เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของตำบลหนองตะคองค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือความเป็นมาของตำบลหนองตะคองเริ่มมาจากอะไรเหรอคะ
อ่าคนที่คนที่เล่ามาก่อนเขาบอกว่ามันว่าหนองตะครองนี่นะมันมันเกี่ยวกับมีมีต้นไม้อะล้อมรอบหนองอยู่แต่เป็นไม้หนามนะไม้ตะครอง
ค่ะ
เออมันมันจะรอบรอบหนองอยู่ปัจจุบันนี่ไม่มีแล้วเพราะว่ามาพัฒนาหนองขุดลอกแล้วก็มีรถแมคโครรถไถรถอะไรมาทำลายตายไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ไม่เหลือมันจะเหลืออยู่ที่อื่นแต่นี่ไม่มี
แล้วทำไมถึงตั้งชื่อว่าเป็น
บ้านหนองตะคองคะ
บ้านหนองตะคอง
แต่ตรงนี้ก็อาจจะเกี่ยวว่าในนามหนองนี่แหละเพราะว่ามันต้องมาอยู่หนองตะครองเพราะว่ามันจะมีหนองน้ำตรงนี้อ่าหนองตะครองเนี่ยมันจะมีหนองตรงนี้มันจะใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยที่มันตั้งเกือบสองร้อยไร่อะแต่ตอนนี้มันจะเหลืออยู่แบบไม่ถึงร้อยอ่ะเพราะว่ามันเกี่ยวกับว่าเป็นหนองนี่แหละคำว่าหนองแต่บางคนก็เล่าว่าไอ้ตะครองนี่นะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเขายังไม่ขุดยังไม่ลอกยังกัดทำนบยังไม่สูงมันจะมีมันจะมีร่องอยู่กลางพอดีเขาเรียกว่าเป็นลำรางอ่ะเป็นลำรางเรียกว่าคลองมันจะมาจากป่าจากโคกทางโน้นอ่ะมันจะมาไหลผ่านตรงนี้มันจะเป็นร่องอยู่เพราะว่าตอนมาอยู่ใหม่ปีสองพันห้าร้อยเก้าน่ะถ้าไปตรงกลางตรงนั้นแต่แต่เดินตรงนี้น้ำไปลึกพอไปถึงตรงตรงร่องอ่ะตรงคลองน่ะน้ำจะท่วมหัวเลย แล้วก็มี หลายคนที่เล่าว่าไปเจอไปเจอหินอ่ะ หิน ใหญ่ๆเท่าควายเนี่ย เขาว่ามันจะเป็นก้อนใหญ่ๆอยู่ อยู่ในร่องนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นหินเหมือนกับมันเดินได้คนนี้ว่าเจออยู่ตรงนี้ไอ้คนหลังว่าเจออยู่ตรงนี้ เหมือนกับมันเลื่อนไปเลื่อนมา ไอ้ไอ้ก้อนหินน่ะ แต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วเพราะว่า มาขุดลอกแล้วก็ มันก็ไม่เห็นแล้วอะไร
ก็แสดงว่าแต่ก่อนต้นตะคองกับหนองนี่เยอะจริงใช่ไหมคะ
มีต้นตะคองมีรอบรอบรอบเลยรอบ รอบหนองนี่แหละ